เล่าข่าวสุดสัปดาห์ ช่วงนี้มาติดตามข้อมูลจากทางกระทรวงแรงงานกันบ้างนะคะเป็นข้อมูลที่กรมการจัดหางานได้ดำเนินการตามข้อสั่งการของ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน โดยให้ความเข้มงวดค่ะในการตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างชาติและสถานประกอบการทั่วประเทศนะคะนายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานบอกว่าหลังจากที่พ้นกำหนดระยะเวลาการยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวสำหรับแรงงานสี่สัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามซึ่งสิ้นสุดไปแล้วเมื่อสิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อให้การปฏิบัติของแรงงานข้ามชาตินั้นเป็นไปตามกฎหมายอย่างถูกต้องท่านบอกว่ามอบหมายให้ชุดเฉพาะกิจตรวจสอบแรงงานข้ามชาติของกรมการจัดหางานเนี่ยทำงานร่วมกันกับหน่วยงานด้านความมั่นคงค่ะเพื่อดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างชาติและสถานประกอบการทั่วประเทศถ้าหากพบว่ามีการกระทำที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายหรือแรงงานข้ามชาติทำงานในอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทยนะอย่างเช่นงานนวดไทยตัดผมเสริมสวยนะคะก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างจริงจังจะได้ไม่กระทบต่อโอกาสในการทำงานของคนไทยท่านบอกด้วยว่าเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่กองทะเบียนค่ะก็ไปทำงานกับสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่สิบกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางลงพื้นที่ไปตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างชาติสองจุดจุดแรกเนี่ยตรวจสอบพบภายในศูนย์การค้าชื่อดังย่านรัชดาค่ะตรวจสอบร้านนวดและร้านเสริมสวยสิบเอ็ดแห่งพบว่ามีแรงงานต่างด้าวกระทำผิดกฎหมายแย่งอาชีพคนไทยสิบเอ็ดรายเป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนห้ารายสัญชาติเมียนมาสี่รายลาวสองรายทำงานให้บริการนวดสระไดตัดผมและทำเล็บให้กับลูกค้าค่ะซึ่งเป็นอาชีพสงวนของคนไทยโดยห้ามคนต่างชาติทำโดยเด็ดขาดจุดต่อมานะคะไปที่ร้านอาหารย่านห้วยขวางสามแห่งก็พบแรงงานต่างด้าวกระทำผิดกฎหมายแย่งอาชีพคนไทยหกรายเป็นสัญชาติเมียนมาสี่รายแล้วก็จีนสองรายเป็นพ่อครัวค่ะเป็นพนักงานในร้านอาหารเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทั้งสิบเจ็ดคนเลยนะคะนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางดำเนินคดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานและทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้และร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีนายจ้างจำนวนสองรายในข้อหารับคนต่างด้าวทำงานโดยที่คนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงานและให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้มาดูโทษกันบ้างคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือสิทธิ์นะคะจะมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทและถูกผลักดันส่งกลับส่วนกรณีนายจ้างค่ะที่จ้างคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือสิทธิ์จะมีโทษปรับนะคะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนถ้าหากกระทำผิดซ้ำต้องมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลาสามปีด้วยถ้าหากพบเห็นการจ้างคนต่างชาติทำงานผิดกฎหมายคุณผู้ฟังเรามีส่วนร่วมที่จะสามารถแจ้งได้ถ้าเป็นสายด่วนกระทรวงแรงงานโทรหนึ่งห้าศูนย์สองกดสองนะคะกรมการจัดหางานโดยตรงก็หนึ่งหกเก้าสี่ได้เลยค่ะ เล่าข่าวสุดสัปดาห์